Thor Love and Thunder หรือว่าอีกชื่อหนึ่งนะครับ Thor Loads of Trash เป็นหนัง Marvel Phase 4นะครับสำหรับผมที่ขยะเท่าๆกับเรื่องอื่นๆเลยก็ว่าได้นะครับ สวัสดีครับทุกคนก็เพิ่งได้ดู Thor Love and Thunder มานะครับ ก็จะมาพูดถึงความรู้สึกและรีวิวหนังนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็จะแยกรีวิวนะครับออกเป็น2ส่วนนะครับ ข้อดีและข้อเสียนะครับ ซึ่งข้อดีมีน้อยมากๆได้มีแค่ประเด็นเดียวที่ผมจะพูดนะครับมาประเด็นแรกนะครับ สิ่งแรกที่ผมชอบในหนัง Thor Love and Thunder นะครับ ก็คือ กอนะครับ หรือว่าตัวร้ายใน เรื่องนี้นะครับ ที่เล่นโดยคริสเตียนเบลผมพูดเลยว่าคริสเตียนเบลเล่นดีมากครับ แล้วก็ตัวละครของกอเวลามันออกมาทุกฉากผมแบบตั้งใจดูมากๆเลย คือ ทุกฉากที่มันออกมา มันทำให้หนังมันเพิ่มคุณค่าของตัวเองได้เยอะมากเลย ผมพูดตรงนี้เลยว่าถ้าไม่มีกอเป็นตัวร้ายนะ หนังเรื่องนี้0คะแนนจากผม 100% ก็แค่นั้นครับ ข้อดีของหนังเรื่องนี้นะครับ มาเข้าประเด็นของความเหี้ยของหนังนี้กันดีกว่า ประเด็นแรกนะครับทำไมหนังนี้ถึงเหี้ย เพราะว่า comedy ครับอ้าวทุกคนอาจจะพูดว่าเอ้าคุณก็รู้ในไทกะไวติเป็นผู้กำกับเขาแบบสายตลก โอเค ผมเข้าใจเรื่องตลกนะ คือผมโอเคกับการที่คุณใช้มุกตลกนะ แต่คุณใช้ให้มีจังหวะหน่อย คุณไม่ใช่แค่แบบ โอ้ตรงนี้ตลก ตรงนี้ตลก ตรงนี้ตลก ใส่แบบ overload อะซึ่งมันทำให้หลายๆฉากในหนังนะครับ ที่ผมเนี่ยกำลังจะอินกับตัวละคร เหมือนอย่างเช่นเจนกับตอเนี่ย มันเหมือนกำลังที่จะมี moment ด้วยกันเสร็จแล้วอยู่ดีๆ ปึ้ง มุกตลกมาอีกแล้ว คือมันทำให้ผมเนี่ย จากที่ผมจะอินกับตัวละครเนี่ย มันทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถ connect กับตัวละครได้นะครับ ต่อมานะครับ connect กับไอความ comedy ของหนังเนี่ย มันทำให้ทุกอย่างเนี่ยมัน comical มากๆเลย คือไง คือมันทำให้ทุกอย่างเนี่ย มันไม่ได้รู้สึกจริงอะคือทุกอย่างมันเหมือนแบบเด็กเล่นอะเหมือนคุณดูแบบหนังบาร์บี้อะผมไม่ได้เหยียดหนังบาร์บี้เลยนะ แต่คือเหมือนแบบคุณไม่ได้ดูหนังแอคชั่น ไม่ได้ดูหนังแบบ มันจะมีคนตายอะคือมันแบบคุณแค่ดูอะไรแบบเหมือนแบบตลก3ตัวมาเล่นเหี้ยอะไรไม่รู้อะคือผมดูไปผมรู้สึกแบบนั้นนะ การที่คุณใส่ comedy เนี่ยแบบ 80% ของเรื่องเนี่ย มันทำให้หนังเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยอะคือตอนจบมันก็ไม่มี emotional attach ระหว่างคนดูกับตัวละคร แล้วมันทำให้หนังคนเนี่ยมันไม่ serious ซึ่งมันทำให้ตอเนี่ยมันไม่มีอะไร at stake เลยสำหรับผมนะ ตัวละครที่ตายผมก็ไม่รู้สึกเหี้ยอะไรกับมันเลย ปัญหาต่อมานะครับก็คือเจนฟอสเตอร์นะครับ ผมเป็นคนที่ไม่ชอบการ portray ผู้หญิงซูเปอร์ฮีโร่ของ Marvel เลย ผมพูดตรงนี้ผมโคตรเกลียดเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละตัวละครที่ Marvel portray เนี่ยก็คือ Mary Sue ครับ Mary Sue คืออะไร Mary Sue เป็นตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ผู้หญิงครับ ที่ไม่มี personality ไม่มี arc ไม่มี meaning ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ตัวละครมันแค่มีพลังเยอะ ต่อยเก่ง ตีเก่ง แค่นั้น มันแค่นั้นครับสำหรับผมนะครับเจนฟอสเตอร์คือหนึ่งใน Mary Sue Character ครับรวมไปถึงกัปตันมาเวล มิสมาเวล อเมริกาชาเวสเหี้ยอะไร วาลคิรีเหี้ยอะไร อยู่ใน category นั้น Mary Sue character ครับ เพราะว่าอะไร เพราะตัวละครผู้หญิงเหล่านี้ มันไม่ได้ embody feminist idea เลยครับ ซึ่ง MCU นะครับ หรือว่า Marvel Studio นะครับ พยายามมาก ๆ เลยนะ ที่จะโปรโมทหนังว่าโนหนังกูเป็น feminist film เป็นฟิล์มที่จะ advocate empower ผู้หญิง กูถามมึงหน่อยว่า มึง empower ผู้หญิงยังไงก่อน มึงสร้างซูเปอร์ฮีโร่ผู้หญิงนี้ขึ้นมา แต่มึงใส่ trait ที่เป็น hyper masculinity ให้มัน ผมพูดเลยว่ามีฉากหนึ่งในหนังนะครับ ที่ไอ้เจนฟอสเตอร์เนี่ย กับไอ้วอลคิรีเนี่ย คุยกันว่า มึงอย่าไปต่อรองอะไรคุยอะไรกับเขาเลย ใช้กำลังไปเลยต่อยสู้เอาแย่ง Thunderbolt มา ผมถามคนไหนว่า นั่นเหรอ feminist really เพราะว่าจากที่ผมได้เรียนมา จากที่ผมได้ศึกษามาจากที่ผู้หญิงทุกคน educate ผมมานะ that is not empowering women เพราะสิ่งที่สองคนนั้นพูดออกมาเนี่ย ก็คือเป็น hyper masculinity trait อย่างหนึ่งที่ผู้ชายเนี่ยเป็นผู้ชายถ้าจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างนะครับ เขาก็จะไปทางการใช้กำลัง ซึ่งวันนั้นผมงงว่า เอ้านี่คือการที่คุณจะแก้ปัญหาเหรอ อันนี้คือการ empower ผู้หญิงเหรอ ก็คือถ้ามีปัญหาเกิดขึ้น คุณใช้พลัง คุณใช้การที่คุณไปต่อคนอื่นเพื่อแก้ปัญหาเหรอครับ มาเวลผมถามคุณหน่อย ต่อมานะครับ เรื่องการ portray ตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ผู้หญิงนะครับ การที่คุณใส่ให้ตัวละครคนเนี่ยมีพลังใหญ่เวอร์วังอลังการยิงปล่อยเลเซอร์เหี้ยอะไร doesn't empower women แต่การที่คุณสร้าง character ที่มี personality มี arc มี meaning ฟังจากปากผมนะ that is women empowerment ผู้หญิงที่มี personality มี arc มี meaning มี motivation และ earned คำว่า earn อะรู้จักไหม earn that super power ผมถามคุณหน่อยว่า ไอ้เฮียเจนฟอสเตอร์เฮียเนี่ยแม่ง earn power Mjolnir ได้ยังไงครับ คุณอาจจะบอกว่า อ๋อเพราะว่ามันช่วยตอมันทำให้ตอค้นพบตัวเอง ผมถามนะว่า ในหนังมันพูดถึงตรงนั้นตอนไหน ในหนังมันพูดถึงการที่ไอ้เจนเนี่ยมันช่วยตอตรงไหน คุณพูดให้ผมฟังหน่อย ให้ผมแบบบรรลุนิติธรรมหน่อย ผมถามคนไหนจริงๆ ผมไม่เข้าใจเลย คือจากที่ผมได้ดูมานะครับ มันมีแค่ 2-3 ที montage ที่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างเจนกับตอแค่นั้น พูดว่าเจนเป็นคนที่อยู่กับตอนานที่สุด so she earned that power to wield the Mjolnir ที่โทนี่สตาร์คที่ตัวละครอื่นๆที่ทรงพลังมากไม่สามารถถือได้ แต่ตัวละครเฮียเนี่ยสมควรยังไง ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะ ให้ทุกคนเข้าใจ ตัวละครแรก Iron Man โทนี่สตาร์คเขาถูกลักพาตัวไป ถูกเอาไปสร้างขีปนาวุธให้ Ten Ring แล้วเขาเนี่ยต้องไปสร้างหุ่นรบ Iron Man suit เพื่อที่จะหนีรอดจากไอ้การ kidnap อันนั้นนะเขาก็ต้องอยู่ทั้งคืนทั้งวันเพื่อสร้างหุ่นนั้นขึ้นมา เขาต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจ หาชิ้นส่วนหา scrap ต่างๆ เพื่อมา build ไอ้ Iron Man suit นี้ขึ้นมา He earned that superpower เขา earn ที่จะได้พลังนั้นมา เขา sacrifice เขาทุ่มเทเพื่อได้พลังนั้นมาครับ เหมือนกับกัปตันอเมริกาครับ ตอนแรกเขาเป็นคนที่ผอมกระลองกองแก่ง แต่เขามี fight เขามี perseverance เขาสู้ เขาฟัง เขามี respect และนั่นแหละทำให้เขา earned that Super Soldier Serum แล้วผมถามคนหน่อยว่าไอ้เจนฟอสเตอร์มัน earn พลังตอยังไง เพราะว่าหนังมันไม่ได้ emphasize อะไรเลยครับ สิ่งที่ผมคิดได้อย่างเดียวนะครับ ที่ไอ้เจนเนี่ยมามีพลังตอเนี่ย เพราะว่า Marvel อ่ะพยายามที่จะ exploit เรื่อง feminist idea ให้ผู้หญิงให้คนมาดูหนังเขาครับ และนี่คือด้านมืดอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ Marvel Studio ที่ผมอยากให้ทุกคนได้รู้เอาไว้ ปัญหาต่อมานะครับ ซุสผมถามพวกคนหน่อยว่า มีคน give a shit ไหมสำหรับไอ้ตัวละครเฮียเนี่ย ผมพูดเลยว่าไอ้ตรงเนี้ยมึงตัดออกไปเลย มันไม่ make sense เลย คือซีนนั้นอะมัน make no sense ครับสำหรับผมนะ คือคุณใส่คนนั้นมาเพื่อที่จะทำให้คริสเฮมส์เวิร์ธโปแล้วเรียกคนดูให้มาดู เพราะว่าคนดูชอบคริสเฮมส์เวิร์ธแค่นั้น ผมรู้สึกว่าคุณจะใส่มาเพื่ออะไร ถ้ามันไม่ develop plot ถ้ามันไม่ develop story คนให้มันดีขึ้น ผมเลยไม่เข้าใจว่าคุณจะใส่ซุสมาทำเหี้ยอะไรอ่ะคนอาจจะบอกว่าอ๋อมันต้องเอา Thunderbolt มันมีอีกวิธีอย่างอื่นที่เดียวนี้ที่คนจะเขียนให้ตอเนี่ยมาเอา Thunderbolt คุณสามารถเขียนไอซุสเป็นคนที่อะไรก็ได้เลยอ่ะ มันไม่ใช่แบบที่มันใส่ในหนังอ่ะ มันเหี้ยมากเลยอ่ะ อ่ะ ประเด็นที่ 4 นะครับ การเขียนบทนะครับ นี่คือปัญหาที่ใหญ่สุดนะครับสำหรับ MCU นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเด็ก 10 ขวบเขียนน่ะ คือถ้าคุณกลับไปดูต่อภาคแรกนะครับ ต่อภาคแรกเป็นยังไง ต่อภาคแรกเขาเขียนว่าให้ต่อเนี่ยต้องค้นพบตัวเอง เขาไม่คู่ควรที่จะเป็นกษัตริย์ เขาไม่คู่ควรที่จะถือไอ้ค้อนมยอเนี่ย หนังภาคแรกมันพูดถึงตรงนั้นครับ พูดถึงการค้นหาตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยสามารถที่จะถือค้อนนั้นได้ ถือมิออเนียได้ ภาค2เป็นไง ภาค 2 พูดถึงการที่ตอเนี่ยจะเป็นกษัตริย์ ซึ่งสุดท้ายแล้วตอเนี่ยไม่อยากเป็นกษัตริย์ เพราะว่าเขาอยากค้นพบตัวเอง ภาคที่3เป็นไงครับ ภาคที่3เขาก็อยากค้นพบตัวเองครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็บอกคนดูว่า I found myself because Asgard is my home หนัง 3 เรื่องแล้วครับ ที่พูดถึงว่าตอพยายามที่จะหาตัวเอง มาตอภาค 4 trailer พูดว่า I need to find myself คือคุณต้องมีกี่ภาคครับ ที่จะให้ตัวละครตอเนี่ยค้นพบตัวเอง แม่งยังต้องค้นพบตัวเองเหรอแม่งค้นพบตัวเองมา 4-5 ภาคแล้วไอสัตว์ คือแม่งมึงต้องมีแบบอีกหนังเรื่องนึงที่ทำให้มันค้นพบตัวเองเหรอ แล้วทั้งเรื่องเนี่ย ผมถามคนหน่อยว่ามันค้นพบตัวเองยังไงครับ แม่งแค่ไปเจอเมียเก่าแค่นั้น แม่งก็ต่อสู้แค่นั้น ผมถามเขาหน่อยว่าแม่งค้นพบตัวเองเหี้ยอะไร ผมถามคุณหน่อย ผมไม่เข้าใจแบบมันเขียนเพื่ออะไร หนังเรื่องนี้ไม่มี meaning ไม่มี message ไม่มีอะไรเลยครับ มีแค่การใส่ CGI และการต่อสู้ครับ แค่นั้นทำให้คนดู please ใส่ผู้หญิงซูเปอร์ฮีโร่ไปเพื่อแค่นั้นครับทำให้คนมาดูครับสำหรับ Thor Loads of Trash ครับ หนังเรื่องนี้นะครับ เป็น perfect embodiment ครับของ MCU ครับ ในเฟส 4นะครับ ความเก่าเกม ความน่าสนใจ ตัวละครที่น่าสนใจ story ที่ compelling นะครับ หายไปหมดเลยนะครับ จากเฟสแรกถึงเฟส 3นะครับ หายไปหมดเลย เฟส 4นะครับ ตั้งแต่ Doctor Strange ตั้งแต่อะไร Shang-Chi เหี้ยอะไรห่วยแตก ผมพูดไว้ตรงนี้เลยว่าการเขียนบทนะครับ เป็น the most important part นะครับสำหรับการทำหนังนะครับ ผมไม่แคร์ว่าคุณจะทำ CGI เหี้ยอะไร คุณจะทำ Special Effect เหี้ยอะไร ถ้าคุณเขียนบทไม่ดี คุณเขียน story ไม่ดี คุณ craft character ที่มีแค่มิติเดียว ถ้าคุณไม่สามารถที่จะทำให้คนดูเนี่ย connect กับตัวละครได้ จบครับ หนังคุณพังครับ ก็สำหรับ Thor Love and Thunder นะครับ ผมให้ไปแค่ 1 คะแนนนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคน ก็เป็นคลิปที่ผมด่าเยอะนะ เพราะว่าผมโคตรดักด่าเลย คือแบบ คือไม่ไหวแล้วอะคือดูไปแล้วผมแบบกุมหัวไปอะผมไม่ชอบเลยอะเวลาเขามาทำอะไรแบบเนี้ย ผมเสียดายมากเลยเพราะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ Marvel มากนะ คือผมโคตรชอบ Marvel เลย ตั้งแต่phase 1 phase 3อะผมดูทุกหนังเลย ผมดูทุกอันเลย ผมชอบ Marvel Cinematic Universe มาก ตั้งแต่phase แรก phase 3แต่ผมรู้สึกว่า phase 4เขาทำได้ห่วยแตกมากๆเลยครับ ทุกๆอย่างเลย ตัวละครซูเปอร์ฮีโร่ผู้หญิง การนำเสนอ story การเขียน message อะไรต่างๆ มันไม่ make sense สำหรับผมนะ ก็คลิปหน้านะครับ จากที่ผมได้เกริ่นไว้นะครับ ผมก็จะมาทำเกี่ยวกับทำไมผมถึงพอแล้วนะครับสำหรับ MCU นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปของผมอีกนะครับ เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ